ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน โดยที่ผมนั้นไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลย มันจะมีแต่ฝูงซอมบี้ และมันก็จะมีซอมบี้ที่กลายพันธุ์ มันจะต่อสู้กันเอง และพื้นดินเกาะแห่งนี้ก็เคยเกิดสงครามมาก่อน และผมเนี่ยจะรอดได้ยังไง และอีกอย่างผมต้องกลายร่างเป็นสัตว์ในแต่ละวัน ผมต้องสุ่มว่าเป็นสัตว์อะไรก็ตาม ก็ต้องฝากติดตามกันด้วยนะครับ จากสถิติแล้วคนที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมเนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาชีวิตรอดเป็นสัตว์ หนึ่งร้อย วันในเกาะซอมบี้ปรสิต ผมได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันแรก ที่ผมไม่คิดเลยว่าผมนั้นจะมีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่ ช่วยผมด้วยนะ ผมจำไม่ได้เลยว่าก่อนหน้านี้นะผมเป็นใครแล้วก็ผมมาที่นี่ได้ไง แต่ตรงที่หน้าผมนี่คือผมเห็นศพคน และผมก็ไม่รู้เลยว่าพวกเขานะมันคือใครอะนะ ผมน่าจะอยู่บนเครื่องบิน เอาล่ะเดี๋ยวผมขอลองออกข้างนอกเอ้ยมัน โอ้ น่าจะมีคนตายอยู่ที่นี่เพียบเลยอะ เครื่องบินลำนี้เหมือนเหมือนพังน่าจะตก ใช่เครื่องบินลำนี้มันตกอยู่ที่นี่ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องบินที่มันตกอย่างรุนแรงทำให้สมองของผมนั้นได้รับผลกระทบมันเลยทำให้ผมนั้นไม่สามารถที่จะจำอะไรได้เลยและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองนั้นคือใครและทันใดนั่นเองผมก็ได้เจอเตียงนอนและก็กล่องเหมือนจะมีคนที่เคยอยู่อาศัยอยู่ที่นี่และเขาก็ทิ้งของไว้ให้ผมด้วยและหลังจากนั้นผมก็ไม่รีรอที่จะหาของเพื่อเอาชีวิตรอดผมคงคิดว่าถ้าสมมติว่าผมยังที่จะรอให้คนมาช่วยเนี่ยผมคงตายแน่ๆผมเลยมองหาของที่มันสามารถใช้ได้บนเครื่องบินของผมและผมก็ได้เจอสิ่งต่างๆที่มันก็พอที่จะสามารถใช้ได้อยู่หลังจากที่ผมนั้นได้หาของบนเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยผมก็เดินมาตัดต้นไม้เพื่อจะตัดไม้มาแปรรูปเพื่อทำอุปกรณ์ที่ผมนั้นอาจจะต้องใช้ในอนาคต และอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมได้คราฟนั้นก็คือขวานและผมก็ได้ตัดไม้ไปจำนวนมาก และผมก็ได้กลับไปยังเครื่องบินเพื่อตรวจสอบไปหาสิ่งของให้แน่ชัดว่ามันคงไม่มีอะไรเหลือแล้วและมันก็ยังมีของที่เหลืออยู่จริงๆด้วย และหลังจากนั้นผมก็เดินไปขุดหินเพื่อจะมาสร้างอุปกรณ์ที่มันดีกว่าอุปกรณ์ไม้ หลังจากที่ผมได้ขุดหินแล้วก็คราฟอุปกรณ์หินและผมก็ได้เจอหลุมหลุมหนึ่งผมได้ยินเสียง monster ผมไม่รู้ได้เลยว่ามันคือตัวอะไรพอแอบไปดูมันคือซอมบี้ผมตกใจมากๆเลยว่ามันมีซอมบี้อยู่บนเกาะแห่งนี้ด้วยเหรอเนี่ยผมไม่รอช้าผมเลยรีบวิ่งหนีกลัวว่าซอมบี้ขึ้นท่อระบายน้ำมาทำร้ายผมหลังจากที่ผมนั้นได้ตั้งสติผมก็เลยเห็นวัวผมคิดว่าผมจะฆ่าวัวเพื่อเก็บอาหารเพราะว่าวันหนึ่งผมอาจจะต้องกินมันหลังจากที่ผมนั้นได้ฆ่าสัตว์และได้อาหารมากพอสมควรแล้วผมก็ได้เจอกับแกะผมเลยนึกออกมาเลยว่าใช่ผมต้องการขนแกะเพื่อทำเตียงนอนเพราะผมยังไม่มีเตียงนอนเลยหลังจากที่ผมได้เจอแกะเป็นตัวแรกและผมก็ไม่เจออีกเลยผมเดินไปสักพักผมเจอหลุมแม่น้ำขนาดใหญ่ก็ได้เจอตึกใหญ่หลังนึงที่มันโดนพังทลายด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้ผมคิดว่า
เกาะแห่งนี้ก็น่าจะมีคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ และหลังจากนั้นผมก็ได้เจอแกะ
หวัดดีเจ้าแกะน้อยขอโทษทีนะ อย่าตกสิโอไม่อยากจะลงไกลเลยอ่ะผมอาจจะต้องหาแกะอีกหนึ่งตัวใช่มันอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยนี่ไงมันก็มีตัวใกล้อยู่นะ
ผมต้องรีบฆ่าแกะแล้วก็เอาขนแกะเพื่อมาทำเตียงนอน
ผมเจอแล้ว ผมอาจจะต้อง รีบกลับบ้านละ
ไม่งั้นแล้วก็เมื่อพระอาทิตย์ตกดินผมจะเจอฝูงซอมบี้อีกมากมายละ
ตอนนี้พระอาทิตย์มันตกดินแล้วนั่นเองนะทุกคนแล้วก็เจ้าวัวนี่ไว้ค่อยเจอกันใหม่แล้วกัน ผมไปก่อนละเพราะว่าตอนนี้มันมืดมากละผมไม่รู้ว่ามืดแล้วผมจะจะเจออะไรอะนะ ผมได้ยินเสียงซอมบี้
จากที่ผมได้ถึงซากเครื่องบินของผม ผมก็ได้วางไม้เพื่อปิดบังและอุดรูต่างๆ เพื่อไม่ให้ monster ทุกตัวเข้ามาทำร้ายผม ผมไม่อยากจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆในคืนวันแรก และตอนนี้ฝูงซอมบี้มันก็กำลังมาหาผมเรื่อยๆแล้วนั่นเอง ผมต้องรีบสร้างเตียงนอนเพื่อนอน ไม่งั้นแล้วก็เมื่อ monster เข้ามาใกล้ผม ผมจะไม่สามารถที่จะนอนได้พอผมจะ craft เตียงนอน ผมก็ลืมไปว่าบล็อกไม้ของผมนั้นได้หมดไป หลังจากที่ผมนั้นได้ craft เตียงนอนมาเรียบร้อย ผมก็ได้วางเตียงนอน ปรากฏว่าผมไม่สามารถที่จะนอนได้
ผมไม่สามารถที่จะนอนได้ โอ้โหพระเจ้าช่วยนี่มัน
บอกเลยว่ามันคงเป็นคืนที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตของผมเลยล่ะ ในคืนนี้ผมคงต้องฟังเสียงซอมบี้ร้องหอนแบบนี้คงอีกนาน ที่มันนั้นพยายามที่จะทำร้ายเครื่องบินของผม เพื่อจะมากินเนื้อของผม และทันใดนั้น ผมก็เผลอหลับไป จากที่ได้ผ่านคืนวันโหดร้าย วันที่สองก็มาถึง ปรากฏว่าผมกลายเป็นตัวไก่
ผมกลายเป็นตัวไก่เอ้าผมกลายเป็นไก่ได้ไงอะ
ถ้าหากย้อนไปก่อนที่เครื่องบินจะตกผมเนี่ยเป็นลูกเศรษฐีคนหนึ่งที่ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวกับพ่อแม่ของผม ก่อนที่เครื่องบินกำลังจะตกนั้นแม่ของผมนั้นได้ขออธิษฐานจากพระเจ้าว่าถ้าหากพระเจ้ามีจริง ขอให้ลูกของฉันนั้นได้รอดจากเครื่องบินตก แต่การที่ผมนั้นได้รอดจากเครื่องบินตกนั้น ผมต้องแลกด้วยการที่ในแต่ละวันผมต้องกลายเป็นสัตว์หรือตัวอะไรก็ตามที่พระเจ้านั้นอยากให้ผมเป็นหลังจากที่พระอาทิตย์ขึ้นก็จะทำให้มีแสงแดดจึงทำให้ซอมบี้ไม่สามารถที่จะโดนแสงแดดได้ ไม่งั้นแล้วก็พวกมันก็จะตาย และหลังจากที่ผมนั้นได้รอ monster หรือว่าพวกซอมบี้ตายไป ผมก็ได้เจอกับแม่มด และนั่นก็ทำให้ผมนั้นได้จบชีวิตเป็นครั้งแรก สังเกตได้ยินเสียงอะไรไหมครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แม่มดที่ฆ่าผม มันคือ skeleton แต่มันก็ยังดีที่ผมนั้นไม่ได้ตายไกลจากที่ผมเกิด และผมก็ได้ฆ่าพวกมันทุกตัวจนหมดสิ้นไปทำให้ผมนั้นมีความแข็งแกร่งขึ้น หลังจากนั้นผมก็ได้เห็นเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง ผมคิดว่าผมจะเดินไปยังที่นั่น ผมอาจจะเจออะไรใหม่ๆ หรือว่าผมอาจจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ พอผมถึงเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่ ผมก็ได้เจอกับกล่อง ผมก็เลยเก็บของที่ผมนั้นได้เจอ และผมเห็นบันได ผมคิดว่าผมอาจจะปีนขึ้นไปเพื่อส่องทางไกลว่ารอบๆตัวของผมนั้นมีอะไรบ้าง ยิ่งขึ้น ผมก็ได้เจอกับกล่อง ผมคิดว่าผมจะขึ้นสูงอีกกว่านี้ และผมก็เจอหอคอย ผมคิดว่าน่าจะเป็นหอคอยที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อป้องกันจากซอมบี้ หลังจากที่ผมได้เก็บของตรงนี้ ผมจะไปที่นั่น ปีนขึ้นถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ปรากฏว่าผมก็สะดุดอะไรก็ไม่รู้ ทำให้ผมนั้นได้ตายเป็นครั้งที่สอง และผมก็เดินวิ่งกลับมาเก็บของที่เดิม เก็บเท่าที่ได้ เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว ผมต้องรีบไปที่หอคอยนั่น ไม่งั้นแล้วก็ผมอาจจะเจอฝูงซอมบี้เหมือนคืนแรก พอผมได้เดินถึงหอคอยนั่น แต่มันก็ไม่มีใครที่จะออกมาต้อนรับผมเลย ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีคน ผมเลยขึ้นไปเพื่อสำรวจว่ามีอะไรอยู่ในหอคอยนั่นบ้าง และผมก็ได้เจอของใหม่ๆหรือว่าของโหดๆที่คิดว่าผมนั้นจะป้องกันตัวได้ จากนั้นผมก็ได้เห็นบริเวณหอคอย ผมเห็นเรือร้าง ผมคิดว่าพรุ่งนี้ผมตื่นเช้าผมจะไปสำรวจที่นั่น คืนนี้คงเป็นคืนที่ดีที่สุดสำหรับผม มันไม่มีแม้แต่เสียงซอมบี้เลย และผมก็ได้หลับไป
เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ผมกลายร่างเป็นแมงมุมอ่ะนะทุกคน
ในวันที่สามผมตื่นมาเป็นแมงมุม ผมมีแปดขาจากปกติที่ผมนั้นเคยมีสองขา แต่มันก็ยังดีกว่าไก่ที่ผมนั้นเคยเป็น จากนั้นผมคิดว่าผมจะกลับไปยังเสาไฟฟ้าเพื่อไปเก็บของที่ผมนั้นยังไม่ได้เก็บไว้ ในขณะนั้นผมก็สะดุดบันไดตกล้ม ปรากฏว่าเลือดของผมนั้นแทบไม่ได้ลดเลย พอผมจะออกจากประตู ปรากฏว่ามันก็ปีนขึ้นมาแบบงงๆ อย่างกับสไปเดอร์แมน และผมก็ได้ยินเสียงพวก monster จริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ผมมากๆ แต่มันไม่ได้ทำร้ายผมเลย และนั่นคงเป็นข้อดีที่ผมนั้นได้เกิดเป็นแมงมุมสินะ พอผมได้เดินไปยังหอคอย ปรากฏว่าของที่ผมนั้นได้ตกไปเมื่อคืนมันหายไป แต่ก็ช่างมันเถอะ ยังไม่ตาย หาใหม่ได้ และผมก็ได้ปีนเสาไฟฟ้าแบบง่ายดาย จนผมนั้นได้ถึงขั้นสุดท้าย เอ๊ะ ลืมไป เมื่อคืนผมบอกว่าผมจะไปสำรวจเรือร้างใช่ไหม ผมขอเปลี่ยนใจแล้วกัน ผมขอสำรวจหอคอยผมก่อน ว่าหอคอยของผมนั้นมีอะไรบ้าง และผมก็ได้เจอกล่องนึงที่มันพิเศษมากๆเลย ผมก็ได้อัปเกรดชุดเกราะของผมนั่นเอง ในคืนนี้ผมคิดว่าผมจะมาทำฟาร์มละกัน เพราะไหนๆแล้วผมก็เป็นพวก monster กันอยู่แล้ว มันคงไม่ทำร้ายผม อีกอย่างผมเจอเพื่อนของผมด้วย มันมาทักทายผมและมันก็มาก่อกวนผม แต่มันไม่ทำร้ายผมนะ การที่ผมนั้นได้เป็นตัว monster หรือว่าเป็นตัวแมงมุม มันทำให้ผมนั้นมีความสุขมากๆเลย ที่ผมนั้นไม่ได้เป็นศัตรูกับใครเลย มีแต่เป็นมิตรด้วยซ้ำ และพอผมได้ทำฟาร์มไปทำมา ปรากฏว่าผมได้สะดุดตีเพื่อนของผม เพราะมันก่อกวนผมอะ ปรากฏว่าเราก็ทะเลาะกัน จนผมนั้นได้ฆ่าพวกเขาสองคนไป พอผมได้ทำฟาร์มไปสักพัก ปรากฏว่าผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ใช่ monster ตัวปกติ มันคือ monster กลายพันธุ์ และผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน มันต่อสู้กันเอง และในคืนนี้ผมคิดว่าพวก monster ไหนๆมันก็ไม่ทำร้ายผมแล้ว ผมก็เลยเดินสำรวจว่าจริงๆแล้วเกาะของเรานั้นมีอะไรอยู่บ้าง ปรากฏว่าผมเจอพวก monster กลายพันธุ์ หรือว่าไอ้พวกปรสิตนั่นเอง และผมก็ได้ทำฟาร์มวนไปวนมาจนถึงเช้า และตัวของผมก็ไม่ได้กลายร่างอีกเลย ผมงงเหมือนกันว่าทำไม ในวันที่สี่นี้ผมแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ผมไปสำรวจเพิ่มรอบๆที่ผมนั้นสงสัยที่เรือร้าง หรือว่าริมแม่น้ำ แต่ผมก็ได้เจอตัวต่างๆที่ผมนั้นไม่คิดว่ามันจะมี ผมคิดว่ามันมีแค่ซอมบี้ แต่จริงๆแล้วมันมีพวกปรสิตกลายพันธุ์ด้วย ผมคิดว่าเกาะแห่งนี้มันน่าจะมีอะไรที่ผมนั้นไม่รู้อีกเยอะเลย และในวันนี้ผมคิดว่าผมจะสำรวจทุกอย่างที่ผมนั้นคิดว่าจะสำรวจได้ และผมก็ได้เจอไอ้พวกซากรถ ผมได้เก็บสิ่งของในรถ และมันก็มีของให้ผมนั้นเยอะพอสมควร และไม่ใช่แค่นั้น ผมได้เจอรถถังเครื่องบิน ผมคิดว่าที่นี่อาจจะเคยเป็นสงครามมาก่อน แต่วันนี้มันไม่เหลือใครแล้วนอกจากผม หลังจากที่ผมนั้นได้เก็บของในเครื่องบินแล้วก็รถถัง ผมได้แอบสงสัยว่ามันมีตัวหนึ่งตามหลังผมอยู่ มันก็คือ Enderman ผมไปไหนมันก็ตามผมมา จนกระทั่งผมกลับบ้าน มันก็ยังตามผมมา ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ของผม หลังจากที่ผมนั้นได้เก็บของเรียบเรียงของ Enderman มันก็ยังไม่หลบสายตาผม ผมเริ่มชักจะไม่แน่ใจแล้วว่ามันคิดผมแค่เพื่อน หรือว่าอะไรกันแน่ ในคืนนี้ผมได้หลับโคตรสบายเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน และพอผมได้ตื่นมา ผมก็ได้เจอกับเพื่อนของผมอีกด้วย ผมแอบคิดในใจนะ มันอาจจะในขณะที่ผมนอนนั้น มันกำลังทำอะไรผมอยู่หรือเปล่า แต่มันก็ได้หลบซ่อนไป และในวันที่ห้านี้ ผมคิดว่าผมจะไปสำรวจเรือร้างให้ได้ ผมสัญญากับคนดูมานานแล้ว และวันนี้ผมก็กำลังจะไปกับเพื่อนของผมอีกด้วย แล้วผมก็ได้ถึงริมแม่น้ำ ผมได้วางเรือและผมขับเรือไปยังเรือร้าง ปรากฏว่าเพื่อนของผมนั้นเขาไม่ได้ตามผมเลย ผมคิดอยู่ในใจ อ๋อ ลืมไปว่า Enderman อ่ะมันไม่ชอบน้ำนี่ แล้วผมก็บอกมันว่ารออยู่ตรงนั้นก่อนนะ เดี๋ยวผมมา แล้วผมก็ได้ขึ้นเรือไป ผมได้เจอกองเลือดมากมาย ไม่รู้ว่าเลือดของใคร พอผมได้เข้าไปห้องกัปตัน ผมสะดุ้ง ผมตด ผมตกใจหัวกัปตัน เขาน่าจะโดนซอมบี้รุมกิน และในที่สุดผมก็ได้เจอปืนกระบอกแรกที่ผมคิดว่าผมน่าจะป้องกันตัวเองได้ และหลังจากที่ผมนั้นได้สำรวจเรือร้างเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้แอบมองเพื่อนผม ใช่ มันก็ยังอยู่ที่เดิม ไหนๆผมก็อยู่ที่นี่แล้ว ผมคิดว่าผมจะสำรวจหอคอยที่นั่นเพิ่ม โอเค ตอนนี้ผมพร้อมละ ผมจะตรวจสอบดูว่าข้างในหอคอยนี้มันมีอะไรมั่ง และผมได้ยินเสียงไอ้พวก monster มันอยู่ข้างในด้วย จ๊ะเอ๋ ใช่ ไอ้พวกซอมบี้ แล้วก็ skeleton หลังจากที่ผมนั้นได้ฆ่าพวกมันสองตัวแล้ว ผมก็ได้รีบขึ้นบันไดเพื่อไปยังจุดสูงสุด ผมคิดว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ให้ผมก็ได้ โอเค แล้วผมก็ได้เจอห้องหนึ่งที่อยู่จุดสูงสุด แล้วผมก็ได้เจอกล่อง มันมีของโคตรโหดเลยทีเดียว มันคือโทเทมอะนะ ผมเคยสงสัยว่าโทเทมเนี่ย เวลาเราตายเนี่ย มันจะเกิดใหม่ ด้วยความที่ผมนั้นอยากทดลอง ผมก็เลยลองโดดดู ปรากฏว่า ใช่ มันเกิดใหม่จริงด้วย แต่ผมก็ได้เสียไปหนึ่งอัน ตอนนี้ผมได้แอบมองเพื่อนของผม ปรากฏว่ามันไม่อยู่แล้ว มันอาจจะทิ้งผมไปแล้วก็ได้ เขาอาจจะคิดว่าผมอาจจะชอบน้ำ เพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำ ไม่นะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมจะขึ้นเรือข้ามไปฝั่งนู้นทำไมล่ะ มันมีสะพานอยู่นี่ปะเถอะเอ้ย และมันก็ยังมีซากรถที่ให้ผมนั้นได้หาของนิดๆหน่อยๆ และตอนนี้ผมก็ได้เจอสัตว์ที่มันติดอยู่ในน้ำ ผมคิดว่าผมกะจะช่วยสักตัวหนึ่ง พอดีว่าผมเป็นคนรักสัตว์นะ ช่วยไปช่วยมา ปรากฏว่าตอนนี้อ่ะ พระอาทิตย์อ่ะมันใกล้จะตกดินแล้ว ไม่งั้นแล้วก็ซอมบี้มันจะมาทำร้ายผมอีกแน่นอน เพราะว่าผมน่ะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่กับไอ้พวกซอมบี้อะนะ ตอนนี้ผมต้องรีบเคลียร์ของแล้วก็จากนั้นต้องรีบกลับบ้านไป และผมก็ได้รีบวิ่งเพื่อจะกลับไปยังบ้าน ปรากฏว่าเฮ้ยมันยังมีสะพานอีกสะพานหนึ่งที่ผมนั้นต้องข้ามอีกนี่ว่า และซอมบี้มันก็โคตรเยอะเลยต่อหน้าผมเนี่ย มันมีทั้งซอมบี้ปรสิตแล้วก็ซอมบี้กลายพันธุ์และตัวอะไรอีกก็ไม่รู้ ผมจะทำยังไงดี ผมต้องรีบวิ่งกลับบ้านผม ไม่งั้นแล้วก็ผมตายแน่ๆ ไม่ และนี่ก็เป็นเพียงภาคแรกเท่านั้น ภาคต่อไปจะเป็นยังไง อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ชอบใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ แต่อย่าแรงมากเด้อ เจอกันใหม่ครับ part สอง let's go.